ศาลจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ท่านสมรสกับคุณเรนุกาพุทธรักษานะครับ จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนวัดเกาะแก้วเวรุวัน จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนพนมสารคามพนมดุลวิทยา จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์ฉะเชิงเทรานะครับ รวมถึงท่านก็จบปริญญาโทด้วยนะครับ ปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ และปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตครับ ประวัติและความสามารถด้านกีฬาของท่านนะครับ ในสมัยที่ท่านเป็นนักกีฬาในระดับประถมศึกษานะครับ ท่านก็เป็นตัวแทนของโรงเรียนในการแข่งขันฟุตบอล และเทเบิลเทนนิสนะครับ เมื่อท่านเข้าสู่ในระดับมัธยมศึกษานะครับ ท่านเป็นนักกีฬาฟุตบอลให้เกียรติมาเป็น นักกีฬาอาวุโสสำหรับพวกเราในวันนี้นำกล่าวคำปฏิญาณตนนะครับ ในขณะนี้นะครับธงโรงเรียนของทั้ง 9 โรงเรียนนะครับ ก็ได้มารวมกันที่บริเวณ ซุ้มพิธีเรียบร้อยแล้วนะครับในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านดำรัสพุทธรักษานะครับ นักกีฬาอาวุโสได้กล่าวคำปฏิญาณตนเลยครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ นักกีฬา ว่าตามด้วยนะครับ นักกีฬาทั้งหมดตรง
นักกีฬาทุกคนกล่าวตามข้าพเจ้านะครับ ข้าพเจ้านายดำรัสพุทธรักษา
ข้าพเจ้านายกิติพรเฉลิมพลโยธิน
เป็นนักกีฬาสมัครเล่น
เป็นนักกีฬาสมัครเล่น
ขอกล่าวคำปฏิญาณตน
ขอกล่าวคำปฏิญาณตน
ณที่นี้ว่า
ณที่นี้ว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะเล่นกีฬา
จะเล่นกีฬา
ด้วยจิตใจของนักกีฬา
ด้วยจิตใจของนักกีฬา
อย่างเต็มความสามารถ
อย่างเต็มความสามารถ
มีน้ำใจนักกีฬา
มีน้ำใจนักกีฬา
รู้แพ้
รู้แพ้
รู้ชนะ
รู้ชนะ
รู้อภัย
รู้อภัย
เพื่อเป็นการเชื่อมความสามัคคี
เพื่อเป็นการเชื่อมความสามัคคี
นำไปสู่
นำไปสู่
ความสัมพันธ์อันดี
ความสัมพันธ์อันดี
ระหว่างหมู่คณะ
ระหว่างหมู่คณะ
และเพื่อเป็นการพัฒนา
และเพื่อเป็นการพัฒนา
การแข่งขันกีฬานักเรียน
การแข่งขันกีฬานักเรียนให้เป็นมาตรฐานสากล
มุ่งสู่ความเป็นเลิศสืบต่อไป
มุ่งสู่ความเป็นเลิศสืบต่อไปอ่ะเดี๋ยวขอให้ทุกคนชัยโยพร้อมๆกันสามครั้งนะครับ ใช่ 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 ครับขอบพระคุณมากครับ ท่านสจดำรัสพุทธรักษาครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านครับ ครับนักกีฬาถือธงประจำโรงเรียนนะครับ เชิญกลับที่เก่าได้แล้วนะครับขอครับเป็นเชิญกลับที่เลยนะครับ ขอบคุณมากครับทุก ๆ โรงเรียนเลยนะครับ